อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบเอเสเคียลบทที่หนึ่งบทที่สองฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงสิบเก้า ประจำวันอังคารที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสอง เอเสเคียลบทที่หนึ่ง นิมิตเกี่ยวกับพระสิริของพระเจ้า ในวันที่ห้าเดือนที่สี่ปีที่สามสิบขณะเมื่อข้าพเจ้าอยู่ท่ามกลางพวกเชลยที่ริมแม่น้ำคาบา ท้องฟ้าเปิดออกและข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้าในนิมิต ในวันที่ห้าเดือนนั้นคือในปีที่ ห้า ที่กษัตริย์เยโฮยาคีนตกเป็นเชลยพระวจนะของพระยาเวห์มายังปุโรหิตเอเสเคียลบุตรบุซี ในแผ่นดินของเคลเดียริมแม่น้ำเคบะเคบาณที่นั่นพระหัตถ์ของพระยาเวห์มาอยู่เหนือท่าน ดูสิเมื่อข้าพเจ้ามองดูลมพายุพัดมาจากทางเหนือมีเมฆก้อนใหญ่ที่มีความสว่างโดยรอบและมีไฟลุกวาบออกมาอยู่เสมอท่ามกลางไฟนั้นดูเหมือนทองสำริดที่แวบวาบและท่ามกลางไฟนั้นมีรูปลักษณ์ ของสิ่งมีชีวิตสี่คนสี่ตนลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเป็นเช่นนี้คือมีรูปลักษณ์ของมนุษย์ แต่ละคนมีหน้าสี่หน้าและมีปีกสี่ปีก ส่วนขานั้นตรง ตรงฝ่าเท้าเหมือนกับกีบลูกโคและเป็นประกายเหมือนทองสำริดขัดเงา ที่ใต้ปีกมีมือเหมือนมือมนุษย์อยู่ข้างลำตัวทั้งสี่ทั้งสี่ตนต่างมีหลายหน้าและมีหลายปีกปีกของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ปีกของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นต่างก็จดปีกของกันและกันขณะที่บินไปก็ไม่ ต้องหันแต่ละตนสามารถบินไปในทิศทางที่ใบหน้านั้นๆมุ่งไป รูปลักษณ์ใบหน้าของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นคือด้านหน้าเป็นหน้าคนด้านขวาเป็นหน้าสิงโตด้านซ้ายเป็นหน้าโคและด้านหลังเป็นหน้านกอินทรี ใบหน้าของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ก็เป็นเช่นนี้แหละส่วนปีกทั้งหลายนั้นกางขึ้นข้างบนแต่ละตนมีสองปีกปีกที่จดปีกของกันและกันส่วนอีกสองปีกคลุมกายของตัวเอง แต่ละตนปีนไปแต่ละตนบินไปในทิศ ในทิศที่ใบหน้ามุ่งไปวิญญาณจะไปทางไหนพวกเขาก็ไปทางนั้นและไปโดยไม่ต้องหันเลยรูปลักษณ์และลักษณะของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเหมือนกับ ถ่านลุกโชนลักษณะเหมือนคบเพลิงหลายอัน เคลื่อนไปมาระหว่างสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นมีความสว่างของไฟและมีแสงสว่างแลบออกมาจากไฟนั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นพุ่งไปพุ่งมาเหมือนลักษณะสายฟ้าแลบ เมื่อข้าพเจ้ามองดูสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นดูสิมีวงล้อบนพื้น อยู่ข้างกายสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นตนละ หนึ่ง ตนละหนึ่งวงล้อทั้งสี่ตนลักษณะและ โครงสร้างของวงล้อเหล่านั้นเหมือนเบริล วงล้อทั้งสี่มีรูปลักษณ์เหมือนกันมีลักษณะและโครงสร้างเหมือนวงล้อซ้อนอยู่กลางวงล้อ เมื่อเคลื่อนที่สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นจะไปทางด้านใดของ ใบหน้าทั้งสี่ก็ได้ทั้งนั้นพวกเขา เคลื่อนโดยไม่ต้องหันเลยขอบวงล้อเหล่านั้นสูงและน่าสะพรึงกลัวและขอบล้อทั้งสี่เต็มด้วยดวงตาอยู่โดยรอบเมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งสี่บินไปวงล้อเหล่านั้นก็เคลื่อนตามไปข้างๆด้วยมีสิ่งมีชีวิตลอยขึ้นจากพิภพวงล้อก็ลอยขึ้นด้วยเมื่อวิญญาณจะไปที่ไหนสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็ไปด้วยและวงล้อนั้นก็ลอยตามไปอย่างใกล้ชิดเพราะว่าวิญญาณของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นอยู่ในวงล้อ เมื่อสิ่งมีชีวิตทั้งสี่บินไปวงล้อก็เคลื่อนไปด้วยและเมื่อหยุดวงล้อก็หยุดด้วยเมื่อพวกนั้นลอยขึ้นจากพิภพวงล้อก็ลอยตามไปอย่างใกล้ชิดเพราะว่าวิญญาณของสิ่งมีชีวิตอยู่ในวงล้อ เหนือศีรษะของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น มีสิ่งที่มีรูปลักษณ์คล้าย พื้นฟ้า ซึ่งเหมือนผลึกพล่าตา แผ่กว้างอยู่บนศีรษะของพวกเขาที่ใต้ผืนฟ้านี้ปีกของเขากางออกตรงเข้าหากันและแต่ละตนมีปีกสองปีกคลุมกายของตนเองและเมื่อสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นบินไปข้าพเจ้าได้ยินเสียงปีกเหมือนเสียงของน้ำไหลเชี่ยวเหมือนพระสุรเสียงขององค์ผู้มหิทธิฤทธิ์ทรงกระหนเหมือนเสียงกองทหารเมื่อพวกเขายืนนิ่งปีกก็จะหุบลงและมีเสียงจากข้างบน พื้นฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะพวกเขาลักษณะที่มีสิ่งชีวิตเหล่านั้นก็ยืนนิ่งปีกทั้งหลายก็หุบลง และบนพื้นฟ้าที่อยู่เหนือศีรษะของพวกเขามีสิ่งที่ มีรูปลักษณ์ของพระที่นั่งซึ่งมีลักษณะเหมือนไพลินและ บนสิ่งที่มีลักษณะของพระที่นั่งนั้นก็มีลักษณะเหมือนลูกมนุษย์อยู่บนนั้น และนอกจากส่วนที่มีลักษณะของบั้นเอวของผู้นั้นขึ้นไปข้าพเจ้าก็เห็นสิ่งคล้ายทองสำริดแวบวาบลักษณะคล้ายไฟถูกบังไว้โดยรอบและจากส่วนที่มีลักษณะของบั้นเอวลงมาข้าพเจ้าเห็นสิ่งมีชีวิตลักษณะคล้ายไฟและมีความสุขใสอยู่รอบๆท่านผู้นั้น ลักษณะความสุขใสที่อยู่รอบๆนั้นเหมือนลักษณะของรุ้งที่ปรากฏในเมฆเมื่อฝนตกลักษณะและรูปลักษณ์ของพระสิริของพระยาเวห์เป็นเช่นนี้แหละและเมื่อข้าพเจ้าเห็นแล้วข้าพเจ้าก็ซบหน้าลงถึงดินและข้าพเจ้าได้ยินเสียงผู้หนึ่งกำลังตรัส เอเสเคียลบทที่สอง ทรงเรียกเอเสเคียล และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงยืนขึ้นเราจะพูดกับเจ้าในมัน ในขณะที่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้านั้นพระวิญญาณของข้าทรงเข้ามาในข้าพเจ้าและทรง ตั้งข้าพเจ้าให้ยืนขึ้นข้าพเจ้าได้ยินพระองค์พูดตรัสกับข้าพเจ้าและพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยเราส่งเจ้าไปยังคนอิสราเอลไปยังประชาชาติที่มักกบฏผู้ซึ่งได้กบฏต่อเรา ทั้งตัวเราและ บรรพบุรุษของเขาได้ละเมิดต่อเราจนถึงทุกวันนี้เผ่าพันธุ์ที่ดื้อด้านและใจกระด้างเราได้เราใช้เจ้าไปหาเขาทั้งหลายและเจ้าจงพูดกับพวกเขาว่าพระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้พวกเขาฟังหรือปฏิเสธก็ตามเพราะว่าเขาเป็นพงศ์พันธุ์มักกบฏพวกเขาได้ รู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งท่ามกลางพวกเขาแล้วส่วนเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ยอย่ากลัวพวกเขาหรือคำพูดของ เขาถึงแม้ว่าต้นหนามและหนาม พุงดอจะอยู่กับเจ้าและเจ้าอาศัยอยู่ท่ามกลางแมงป่องก็อย่ากลัวคำพูดของพวกเขาและอย่าย่อท้อเพราะสีหน้าของพวกเขาเพราะว่าเขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏแต่เจ้าจงกล่าวถ้อยคำของเราให้พวกพวกเขาฟังแม้พวกเขาจะฟังหรือปฏิเสธก็ตามเถิดพวกเขาเป็นพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏส่วนเจ้าบุตรมนุษย์เอ๋ย จงฟังสิ่งที่เรากล่าวกับเจ้าอย่าเป็นคนมักกบฏเหมือนพงศ์พันธุ์ที่มักกบฏนั้นจง จงอ้าปากของเจ้าและกินสิ่งที่เราให้เจ้าเมื่อข้าพเจ้ามองดู นี่เนี่ยพระหัตถ์ของข้างหนึ่งเหยียดออกมายังข้าพเจ้าและดูสิในพระหัตถ์นั้นมีหนังสืออยู่ม้วนหนึ่งแล้วองค์ และพระองค์ทรงคลี่หนังสือนั้นออกต่อหน้าข้าพเจ้ามีตัวหนังสือเขียนอยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมีบทคำควรคำไว้ทุกข์และคำวิบัติเขียนอยู่บนนั้น อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงสิบเก้า ความเชื่อ ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นโดยความเชื่อนี้เองคนสมัยก่อนจึงได้รับการรับรองจากพระเจ้าโดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วย พระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น โดยความเชื่ออาเบลจึงนำเครื่องบูชาที่ดีกว่าของคาอินมาถวายแด่พระเจ้าโดยทางความเชื่อนั้นท่านได้รับการรับรองว่าเป็นชอบธรรมพระเจ้าทรงรับรองของถวายของท่านแม้ว่าอาเบลตายไปแล้วแต่โดยทางความเชื่อ ท่านจึงยังพูดอยู่โดยความเชื่อ เคเอโนคถูก จึงจึงถูกรับขึ้นไปเพื่อไม่ให้ท่านประสบความตาย ไม่มีผู้ใดพบท่านเพราะพระเจ้าทรงรับท่านไปแล้วเพราะ เพราะก่อนที่จะรับท่านขึ้นไปนั้นท่านได้รับการรับรองแล้วว่าเป็น ที่พอพระทัยของพระเจ้าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่ไม่เป็นที่พระพอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่มาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นและแสวงหาพระองค์ โดยความเชื่อเมื่อโนอาห์ได้รับพระ พระดำรัสเตือนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังมองไม่เห็นท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้ปลอดภัยและโดยทางความเชื่อนั้นท่านจึงกล่าวโทษชาวโลกและกลายเป็นทายาทแห่งความชอบธรรมซึ่งมาโดยความเชื่อ โดยความเชื่อเมื่อเมื่ออับราฮัมได้รับการทรงเรียกให้ออกเดินทางไปยังที่ท่านจะได้รับเป็นมรดกท่านก็เชื่อฟังและเดินทางออกไปโดยไม่รู้จะไปที่ไหนโดยความเชื่อนั้นได้อาศัยในแผ่นดินแห่งพระสัญญาเหมือนเป็น คนต่างด้าวโดยพักอยู่ในเต็นท์ร่วมกับอิสอัคและยาโคบผู้เป็นทายาทตามพระสัญญาเดียวกันนั้น ท่านเฝ้าคอยนครที่ตั้งอยู่บนรากฐานซึ่งพระเจ้าทรงทรงทรงสถาปนิก และทรงเป็นผู้สร้างโดยความเชื่ออับราฮัมได้รับพลังที่จะมีบุตร แม้ท่านชรามากแล้วและนางซารา เองก็เป็นหมันเพราะท่านถือว่าพระองค์ผู้ทรงนั้น ผู้ทรงสัญญานั้นซื่อสัตย์ เหตุฉะนั้นจากชายคนเดียวซึ่งเป็นเสมือนคนตายแล้วนั้นก็ทำให้มีผู้ สืบเชื้อสายเกิดมากมายทั้งดวงดาวในท้องฟ้าและยังมีเม็ดทรายอันนับไม่ถ้วนที่ฝั่งทะเล คนเหล่านี้ทั้งหมด ตายในขณะที่ยังมีความเชื่ออยู่และยังไม่ได้รับสิ่งต่างๆที่ทรงสัญญาไว้แต่พวกเขาก็ยังสังเกตเห็นแต่ไกลและรอรับด้วยใจยินดีและยอมรับว่าพวกเขาเป็น คนแปลกที่ท่องเที่ยวไปในโลก เพราะคนที่พูดอย่างนี้ก็แสดงเห็นว่าชัดแล้วว่าพวกเขากำลังแสวงหาเมืองที่จะได้เป็นของตนเองถ้าพวกเขาคิดถึงบ้านเมืองที่จากมานั้นพวกเขาก็คงจะมีโอกาสกลับไปได้ แต่ความจริงผู้ปรารถนาบ้านเมืองที่ประเสริฐกว่านั้นคือเมืองสวรรค์เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่ทรงละอายที่จะได้รับการเรียกว่าเป็นพระเจ้าของพวกเขาเพราะพระองค์ทรงจัดเตรียมเมืองหนึ่งไว้สำหรับพวกเขาแล้วโดยความเชื่อเมื่ออับราฮัมถูกลองใจจึงได้ถวายอิสอัคเป็นเครื่องบูชาและท่านผู้ได้รับพระสัญญาก็พร้อมแล้วที่ถวายบุตรชายคนเดียวของท่าน คือบุตรคนที่มีพระดำรัสว่าเขาจะเรียกเชื้อสายของท่านทางสายอิสอัค ท่านเชื่อว่าพระเจ้าทรงสามารถทำให้คนตายเป็นขึ้นมาได้ฉะนั้นโดยอุปมาแล้วท่านได้รับบุตรคืนมา จบการอ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบประจำวันอังคารที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันยี่สิบสอง เอเมน.